วิว
โอ้ตัว6 ทุ่มพอดีเลย
มาแล้ว แบบใดแบบใด แบบใดแบบใด เป็นไดมือนี่เป็นได
นี่ใส่เต้นอันนี้ไอ้อันนี้ เปิดล่ำ
เก้าอี้บ่เก้าอี้เอาไว้ไหนพ่อไพโรจน์
ไปไหนอ่ะไปไหนไปไหนของเปียก
นะครับ เก็บสัมภาระ อุ้ย โอ้ยเด็กน้อยทางไหนคือใส่ชุดกับคนสีฟ้าคือแท้
อ่ะพูดหนึ่ง
เอา มุนอุ้ยปุ้ย ไปไม่มีเอาอยู่โฮมอยู่โฮมอยู่โฮม
อยู่โฮม มาอยู่โฮมน้ำเพิ่น
อาศัยโฮมอาศัยโฮม
เพิ่นเปิดกองยาวแล้วแต่ลิตูนเนาะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเพื่อน คักแล้วเพื่อนมาเลยคักแล้วเพื่อนมาเลย เอาแต่หักได้แหละเนาะใส่ชุดกันฝนก็เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอาย่างวนย่างวน ชวนพ่อไปศรีสะเกษแล้ว
แม่พ่อโจไป เสียง
<laughs>
แม่ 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 แม่
แม่บ่ได้ยิน
แม่ แม่ พ่อโจไป
<laughs> พอใจหลาย
ฝากแบบนึงด้วยจ้ะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้ยไม่หน่อยละหลายก็มู
เพื่อน ยำแมงซ้อนแล้วบ่เนี่ยเอ้า
วันนี้นี่ขึ้นรถพ่อเอกเต้ยผู้เดียวไป
<laughs> พ่อเอกเต้ยอยู่ฮอดศรีสะเกษบ่ เพื่อน
มารับลงแล้ว เหลือผู้เดียวเหลือ ลูกสาวเลย อย่าว่าไข่เด้ออื่นเด้อ
เออ
แต่ที่แน่ๆพ่อพ่อคนแรกตาแดงแน่
<laughs>
พ่อไปกินยาเด้อพรุ่งนี้ใส่เสื้อใหม่ขอลาปิดคลินิกเด้อ
ปิดวงหรือปิดคลินิก
หมอวิ่งปิดคลินิกเด้อ
<laughs>
มาใครจะถ่ายรูป
ถ่ายแบบนี้ก็ได้เอา
เออ
ถ่ายแบบนี้แหละ
เอาไทย
ว่าจะถ่ายแบบนี้ ไม่เห็นนี่
ไม่ไปได้จ้ะ
เอาเลยไม่ป้องให้
บอ
เอาเอา
ไปสิ ไหนล่ะกล้อง
กล้องอยู่ไหนไม่รู้
นี่กล้องนี่
กล้องไหนไม่รู้
ทางนี้ด้วย ทางนี้
เห็นหรอวะ
ทางนี้
ไปเร็วฝนตก
นี่กล้องคู่นึงนี่
ให้อีลาถือโฮมไว้เออคือได้แหละเนาะเออ เออ ถือแล้วถือแล้วโฮม
ไป เอาส้นกันแล้ว
เหมือน หน้าตา เฮ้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 โยโยโย
ตัวของม้วนไปเลย คนนอกตัวของม้วนบ่
เอาเดินทางปลอดภัยนะครับเสียนนท์
ของมันไปเก็บเลย ท่านน้ำไปน้ำไปพื้น เจอกันพรุ่งนี้ โอเคครับกลับเลยครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับเสียนนท์เด้อเดินทางปลอดภัยครับ
พ่อกันได้28เด้อ28
ครับ โอ้ เต็มมืออยู่
เดี๋ยวนั่ง
โยโย ลา ก็ไกลวะ
แล้วมันกำลัง
โยโย
ยังทั้งนี้น้ำ
เอาผู้ใดที่ได้คอยได้แน่นอน
มาอีกแล้ว
ผู้ใดไทยซ้ำ
ยังไม่ได้ถ่าย
หนึ่งสอง
มาแล้ว ใกล้หน่อยแล้ว
โอเค
รบกวนกดชัตเตอร์ให้นั้นเด้อ
โอ้ยมือบอวาง
อุ้ย
หนึ่งสอง
เอา มาเจ้ามา
บ่ทันถ่าย
เอาก่อน มาถ่ายให้แน่นี่
เอาถ่ายข่อยเนี่ย
เออกดปุ่มขาวเด้อผมยังไม่แล้วเลย
โอ้ยเดี๋ยวบ่ได้
หนึ่งสอง
ได้ลองเทสเบิ่ง เออได้อยู่ถ้ามันแวบได้อยู่
แบดเบิร์ดแล้วนะ นี่ถ่ายเอานั่น
เย็นชุ่มฉ่ำ
เอาเรื่องกูนึงนี่เอาถ่ายเนี่ย เอาไปถ่ายไปดิ เอาถ่ายให้เนี่ย
โอ้ยโฮมอยู่น้ำเจ้าบ่ เออ เออ เฮ้ย เออ เออเออเดี๋ยว28พ่อกันเร็วเออเออ
ใครว่า17กรกฎาคม
เออ เออเออ
เอลี่
ไปคนไหน
ก็ได้ ก็ได้ ไปครับพระพุทธดอกไป
ส่งกับศรีสะเกษแบบนี้เลยครับเออ
28นะ
ไปเข้าไปเข้าไป
เขาเนี่ย
เออเอาเข้าไปเข้าไป มุมนี้แหละแสงแจ้งๆ
โอ้แต่หักเสย
<laughs> แต่หักเสย
แบดเบิร์ดแล้วเปล่าถ่ายเนี่ยไปอย่าง
เอา
แต่หักเสยวะ
ไป
บ๊ายบายจ้า
<laughs> ขึ้นรถขึ้นรถบ๊ายบาย
กินยาเด้อ
จ้า <laughs> เดี๋ยวนนท์บอก
ไป
ไปอะไรเฮาแท็กแล้วมือก็ได้ แต่ยังไม่ได้แท็กมือเข้าไปเด้อ
เปียกไปละ โอ้ยหนังอยู่ข้างในปะ
เอาคือเขาได้
ฮะไปเปิดตรงเมื่อกี้
ว่ะ โอ้ เออ บรรยากาศบรรยากาศ <laughs> สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ไม่น้อยเดินทางปลอดภัยนะครับ ไปที่รถ พ่อเอกเดินทางปลอดภัยเด้อครับผม บ๊ายบาย ไปแยกย้ายแยกย้ายแม่บีเดินทางปลอดภัยนะครับ ไปครับฝนมาแห้งแล้ว อ้าวแม่ฮักก็เดินทางปลอดภัยนะครับพ่อฮักก็เดินทางปลอดภัยนะครับ แยกย้ายจ้าเจอกัน28เด้อ ใครอ้อใครอ้อ อ้าวล่มพ่อไพโรจน์ ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับ